คือจะบอกว่าเสียงของโซวอนชาวไทยนี่คือสุดยอดเลยอะค่ะ
잠시 물을 마시겠습니다.
ขอดื่มน้ำสักครู่นะคะ
소원 타이 깽 찡찡. 소원 타이 깽 찡찡. 이게 한국 말로는 되게 좀 귀엽거든요.
คือถ้าพูดเป็นภาษาเกาหลีอะค่ะ คือมันน่ารักมากอะ
소원 타이 이암 찡찡? 컨닝을 좀 할게요.
เดี๋ยวขอลองนิดนึง
소원 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 네, 이렇게 수도 없이 방콕을 많이 왔지만 여전히 언어를 못하네요.
คือเทยอนก็มากรุงเทพบ่อยมากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังพูดภาษาไทยไม่เก่งเลยเนาะ
너무 어려워.
มันยากมาก
낭낭막.
มันยากมาก
만약마. 잘했어. 그렇죠. 칭찬받았어요.
มีคนชมด้วย
<laughs> 잘했어. 깽찡찡? 오. 깽찡찡이 잘했어? 아, 이암찡찡.
잘했어.
오. <laughs> 이 찡찡이 너무 귀여워요.
คำว่าจริงๆ มันฟังดูน่ารักมากอะค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 소원 타이 깽찡찡, 소원 타이 이암찡찡. 나락짱. 네. 신나게 여러분과 함께 뛰어놀았는데요. 위에 높은 곳에 있는 여러분도 잘 즐기고 계신가요?
คือรู้สึกว่าสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ แฟนๆที่อยู่ข้างบนสนุกไหมคะ
네. 여기 공연장 오자마자 소녀시대 콘서트 생각나서 너무 반가웠어요.
ตอนที่มาถึงฮอลล์คอนเสิร์ตนี้ก็คิดถึง Girls' Generation มากๆเลยค่ะ
그때 멤버들이랑 대기실 왔다 갔다 하면서 장난치고 막 떠들고 그랬던 게 지금 너무 소중하고 다 네, 추억이네요.
ก็คือนึกถึงตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมคะในห้อง standby ข้างบนนะคะพวกเราก็เล่นคุยกันคือทุกอย่างมันคือความทรงจำดีๆมากๆเลยนะคะ
근데 이렇게 혼자서 또 이 큰 공연장을 이렇게 채운다고 하니까 걱정이 조금 됐는데 태국에서 그래도 이틀이나 공연을 할 수 있어서 네, 너무 영광으로 생각합니다.
ก็คือตอนแรกพอได้ยินว่าต้องมาเล่นคอนเสิร์ตที่ฮอลล์ใหญ่แบบนี้ค่ะรู้สึกกังวลนิดนึงนะคะแต่ว่าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตในฮอลล์ใหญ่แบบนี้นะคะ
네. 네. 자, 이제 네, 다음 곡을 또 들려드릴 텐데요. 아직 남은 곡들 많이 있으니까 끝까지 잘 즐겨주세요.
งั้นเราเข้าสู่เพลงต่อไปนะคะตอนนี้เรายังเหลืออีกหลายเพลงนะคะอยากให้สนุกกันเต็มที่เลยนะคะ